สวัสดีครับแฟนคลับของวรัมพรฟาร์มทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาทำอาหารอัดเม็ดให้กับน้องเต่ากันนะครับ วัสดุที่ใช้ก็จะเป็นพวกหญ้า ต่างๆนะครับ เราใช้ลำอ่อนเป็นตัวประสานที่ขาดไม่ได้ก็คือวิตามิน สำหรับสัตว์นะครับ พอเราได้ วัตถุดิบมาครบแล้วนะครับ เราก็จะนำ มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ โดยที่มีลำอ่อนเป็นตัวประสาน ให้กับหญ้าหรือผักจับกันเป็นก้อนนะครับ เวลาเราอัดออกมานะครับ เคล้าไปเรื่อยๆนะครับ และสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับสัตว์ เลื้อยคลานของเรานะครับสำหรับน้องเต่าของเราก็คือวิตามินนะครับ วิตามินและธาตุเหล็ก นี้เรา อัดเรื่อยๆนะครับ ผสมลำอ่อน ให้เข้ากัน เข้ากัน ได้มานะครับ เราก็นำ อาหารที่เราคลุกเคล้าเอาไว้นะครับ ตัก ใส่เครื่องอัดเม็ด นะครับ เครื่องอัดเม็ดนี้สามารถอัดได้ทั้งอาหารเม็ดและ ปุ๋ย ต่างๆนะครับ เราก็จะทยอยตักใส่เรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นะครับ ครับพอหมดแล้วนะครับ เราก็จะนำอาหารอัดเม็ดที่เราอัดได้ไปผึ่งแดดนะครับ หรืออบเข้าเครื่องอบให้มันแห้งนะครับ หอมหญ้าครับหอมคักสุดยอด พออาหาร เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมานำมาให้น้องเต่ากินนะครับ แช่น้ำสักสองนาทีแล้วก็เทให้เต่ากิน ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการทำอาหารให้น้องเต่า นะครับ ขอบพระคุณ แฟนคลับทุกท่านที่กรุณาติดตามรับชมนะครับ เจอพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ